อ่ะหลบก่อนหลบก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว ดูนะคะว่าเจียวจ้าวอะไรกันดูแต่ละคนแต่ละคน อ่ะมาตามมาตามมา ตามมาตามมาอุ้ย เออเออเจียวจ้าวเจียวจ้าว ลองเจียวกันใหญ่เลยนี่เรามีอะไร แม่มีอะไรมาฝาก นี่ มีตำแยแมวนะคะมีตำแยแมวมาฝากพอดีพี่ชะไหนเอาตำแยแมวมาให้เมื่อกี้นี้นะคะ เอามามาเดี๋ยวแม่เอาให้ลูกแม่เอาให้แม่เอาให้ โอ้โห อร่อยอร่อยกันใหญ่เลยดูนะคะ กินกันอย่างอร่อยอร่อยเลย มาทางนี้ลูกทางนี้มีอีกเยอะแยะเลยมา มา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 น้ำชัยมา มาน้ำชัยมาลูกมาเร็ว มามา มามามา ดูนะคะนำชัย นำชัยอยู่ทางนี้ รวมตัวกันกินกันอย่างอร่อยอร่อยเลยนะคะ ยังไงก็ต้องขอบคุณพี่ชไหนมากๆเลยนะคะขอบคุณพี่ชไหนที่นึกถึงเด็กๆค่ะเอาตำแยแมวเอาตำแยแมวมาให้กับเด็กๆตระกูลทองได้กินกัน อร่อยอร่อยมากเลยค่ะ มารวมตัวกินกันอย่างอร่อยอร่อยอ่ะน้ำพาน้ำพาลงมากินเป็นไหมลูกน้ำพาไม่ลงมากินนะคะ ไม่แน่ใจว่ากินเป็นหรือเปล่าส่วนน้ำชัย ดูอร่อยใหญ่เลยนะคะน้ำชัย กินเยอะๆลูกกินเยอะๆกินเยอะๆนะ ห้ามเกเรกันนะกินเยอะๆนะลูกอร่อยอร่อย เดี๋ยวแม่ก็จะเอาไปให้กับกลุ่มหลังบ้านด้วยนะคะเดี๋ยวไปให้กลุ่มหลังบ้านด้วย แต่ละคนแต่ละคน เดี๋ยวไปให้กลุ่มหลังบ้านเสร็จค่อยกลับมาดูนะคะว่าหลังจากที่กินไปแล้วจะมีใครฟินบ้าง แต่ที่แน่ๆคือลูกสาว ลูกสาวขนปุยของเราเนี่ยค่ะ เริ่มนอนเอกเขนกและสตูล น่าจะฟินก่อนใครเลยนะคะเขา เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวเอาไปให้เด็กหลังบ้านกันนะคะ ถุงเบลเลอร์เลยนะคะถุงเบลเลอร์เลย ที่พี่เขาเอามาให้เนาะ แล้วเดี๋ยววันนี้ทั้งวันคืนนี้ทั้งคืนก็จะปล่อยให้ละเลงตำแยแมวกันแบบนี้ไปเลยค่ะก็จะไม่เก็บนะคะ ก็จะโรยเต็มบ้านไว้แบบนี้เลย อ่ะลูกสาวลูกสาว ลูกสาววินหรือยังลูก อ่ะให้ก้านใหญ่ๆเลย อ่ะแม่ทองมาก้านใหญ่ๆเลยลูก อ่ะให้ทองหยอดก้านใหญ่ๆเลยนะแต่ละคนนะลูกนะ เอ๊ะอย่าเกเรกันนะลูก ห้ามเกเรกันนะ นี่ คลิปนี้ให้ดูความน่ารักความฟินๆของเด็กๆกินตำแยแมวกันนะคะ เน่พี่สายพี่สายอย่าเกเรนะลูก <laughs> อะดูดูดูเออ ดูนำชัยแม่อยู่ไหนก็อยู่ดูมานั่งมุดใต้ขาแม่ดูเขา โอ้ยเนาะลูกชายเอ้ย รักแม่มากนะคะนำชัยอ่ะ นี่นี่นี่เย็บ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  พอแล้วลูกเดี๋ยวแม่จะไปเอาให้ข้างหลังก่อน เอาไปให้พี่ๆข้างหลังกินกันก่อนนะ เดี๋ยวค่อยกลับมาดูเอ่อใหม่นะคะ ว่าหลังจากที่ผ่านไปสักพักหนึ่งแล้วกลับมาจะฟินแค่ไหน นี่หลังบ้านเราก็กินกันใหญ่เลยเหมือนกันนะคะ นี่ทองกวาวกินข้างบนเลย ทองกวาวกินข้างบน เนี่ยค่ะ พี่ทองทิวกับถุงทองทองสร้อยชอง กินกันแล้วเคนตะเคนตะ ส่วนกลุ่มนี้จะเป็นแมวดำค่ะมีเคนตะมีทองสุกลักกี้นะคะแล้วก็หลุย ส่วนข้างนอกยังยังแม่ยังไม่ออกไปให้ เดี๋ยวออกไปให้ก่อนนะคะกลุ่มนี้เป็นแม่กำไรทองแม่กำไรทองกับลาเต้นะคะ อ่ะพี่ชับพี่ชับพี่ชับก็กินอร่อยใหญ่เลยอันนี้แม่ลูเซีย แม่ลูเซียกินเป็นไหมลูก ฮะแม่ลูเซียกินเป็นไหม กินเป็นไหมลูก เสียงแม่ปิดประตูนะคะ นำโชคของเราหนีหนีมากินในนี้นะคะ นำโชคหนีมากินข้างใน อ่ะแม่แม่ให้ก้านใหญ่ๆลูกนำโชคแม่ให้ก้านใหญ่ๆเลยอ่ะ ดูนะคะ อร่อยอร่อยกันไม่แพ้ในบ้านเลยนะคะ แม่ลูเซียกินไม่เป็นเหรอลูก ฮะ กินตำแยแมวไม่เป็นเหรอลูก ไม่กินนะคะแม่แม่ลูเซียไม่กิน เป็นยังไงข้างในเป็นยังไงลูกฮะ ฮะมีใครฟินบ้างยัง มีใครฟินบ้างยัง อ่ะตุนตุนไปไหนแล้วเนี่ยตุนตุนไปฟินที่ไหนแล้วนะ แต่ที่แน่ๆพี่สายของเรา ตีลังกาไปตีลังกามานะคะโอ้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 ใครจะรับเล็บที่ขาแม่ อุ้ยทองหยิบ กระโดดเกาะขาแม่แล้วก็รับเล็บนะคะทองหยิบ เอา แล้วคนสวยของแม่ล่ะลูกฮะ โอ้โหกินตำแยแมวเสร็จหนีมานอนอ่าง ฮะโอ้โหจะนอนแล้วเหรอลูกฮะ อาตุนตุนคนสวยของแม่จะนอนแล้วเหรอคะ ฮะลูก แม่ตำแยแมวให้กอดเอาไหม เอาไหมเอาไหม เอาไหมลูก หนีมานอนบนอ่างนะคะ ง่วงแล้วเหรอใช่ไหมตุนตุนง่วงเหรอลูกเนี่ยขาป้อมป้อมเนี่ยขาป้อมป้อมขอจับมือหน่อย อ่ะเล่นตัวอีกแล้วเล่นตัวอีกแล้วลูกสาวเนี่ย ฮะมองอะไรมองอะไร มองอะไรบนหัวแม่ ฮะมองอะไรลูก ดูดูทำหน้าทำตา ไม่รู้เห็นอะไรนะคะ เห็นอะไรไม่ได้เลยตานี่โตเป็นนกฮูกเลยนะคะ สำหรับลูกสาวคนนี้ ความน่ารักน่าเอ็นดูของสตูลนะคะ ดูดูทำดูทำอ่ะดูเขาทำดูเขาทำ แม่ตำแยแมวมาให้ก้านหนึ่งนะคะ นี่อย่าแกล้งกันลูกอย่าแกล้งกันอย่าแกล้งกันโอ้เออไม่ต้องมาแย่งไม่ต้องมาแย่งใครมาแย่งใครมาแย่ง ทองอินมาแย่งทองอินมาแย่ง บอกพี่ทองอินอย่าแย่งหนู หนูกอดไปก้านเดียว ตำแยแมวอ่อนๆเลยนะคะวันนี้ อร่อยมากเลยค่ะ ขอบคุณที่เมตตาสตูลส่งมาให้สตูลนะคะ เนี่ยดูทำดูทำ ดูทำอ่ะลูกกินดีๆสิลูกลูกกินดีๆอ่ะตุนตุนลูกกินดีๆ เดี๋ยวยังไงดูความน่ารักของสตูลไปนะคะ พ่อพ่อแม่ดูแล้วยิ้มตามเลยไหมคะกับความน่ารักน่าเอ็นดูของนาง โชว์ด้วยโชว์เดี่ยวยาวๆเลยใช่ไหมลูก โชว์เดี่ยวยาวๆเลยค่ะส่งความน่ารักมองนู่นมองนี่นะคะ มองตรงโน้นตรงนี้หนวดก็ยาวๆตาก็โตๆขนก็ฟูๆ ขาก็ป้อมๆ <laughs> ทุกอย่างรวมเป็นสตูลน่ารักไปหมดใช่ไหมคะใช่ไหมลูก ถึงจะเป็นแบบนี้ก็น่ารักใช่ไหมคะพ่อพ่อแม่หลงรักหนูแล้วใช่ไหม บางทีก็หน้ามุทูมุทูนะคะ เวลาอารมณ์ไม่ดีนี่หน้ามุทูมากเลยนะคะสตูล ชักเริ่มเคิมเคิมแล้วค่ะชักเริ่มเคิมเคิมแล้ว กอดตำแยแมวไว้แล้วก็หน้าตาก็เคิมเคิมแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวยังไงช่วงท้ายคลิปก็จะมีสองตัวตึงให้ดูด้วยเหมือนกันเหมือนเดิมนะคะ เนี่ยค่ะสภาพบ้าน ก็จะเป็นสภาพนี้แต่ว่าคืนนี้เราจะไม่ทำความสะอาดอะไรกันนะคะ เพราะว่าเพราะว่าเราจะปล่อยให้พวกเขาละเลงฟินๆกันแบบนี้ทั้งคืนเลยค่ะ แล้วพี่ทองหยิบของเราก็ไปฟินบนหลัง บนข้างบนนี้ค่ะ บนหลังพัดลมไอเย็น ฟินฟิน นำพาน่าจะกินไม่เป็นนะคะน่าจะกินไม่เป็น ส่วนนำชัยกับทองมณี เนี่ยค่ะ ยังยังฟินไม่เลิกใช่ไหม งั้นคลิปนี้แม่กิ่งส่งความน่ารักของลูกๆให้ดูแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับดูรับชมคลิปให้ค่ะ แล้วก็ขอบคุณพี่ชนายอีกครั้งหนึ่งค่ะที่ได้ส่งตำแยแมวมาให้กับเด็กๆเนาะเอามาให้ด้วยตัวเองด้วยค่ะเอามาให้ด้วยตัวเองด้วยขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วแถมล้างมาให้ด้วยนะคะ ล้างมาให้เรียบร้อย เป็นอะไรที่น่ารักมากๆค่ะ สำหรับพี่ชนายเนาะ คงจะไม่มีใครอร่อยเท่ากับนำชัยเนี่ยค่ะ กินมุมโน้นเดี๋ยวมุมโน้นมุมนี้นะคะ เดี๋ยวยังไงดูความน่ารักของเด็กๆไปก่อนนะคะดูความน่ารักของเด็กๆไปอีกรอบหนึ่ง แล้วเดี๋ยวค่อยไปดูสองตัวตึงช่วงท้ายคลิปค่ะ ทองพูนกับบุญช่วยค่ะ อันนี้แม่เก็บรวบรวมมาวางไว้ที่หลุมอวกาศให้นะคะ แล้วก็พากันมานั่งรวมตัวกัน นั่งรวมตัวกันกินแบบนี้ค่ะ เก็บบางส่วน เก็บบางส่วนมา เนี่ยค่ะ สองตัวตึงทองพูนกับบุญช่วย กินกันอยู่ที่ห้องทำงานนะคะ สำหรับสองตัวตึงนี้ อร่อยอร่อยไม่แพ้กันในบ้านเลยค่ะ มานอนเฝ้ากันอะไรตรงนี้อะลูก ฮะ เออ พากันมานอนเฝ้ากันอยู่หน้าบ้านนะคะ สองคน ทองพูนไปไหนบุญช่วยก็ตาม เออ เสียงรถก็ดังเข้าบ้านไปลูกป่ะ ป่ะ เร็วเร็ว เร็วไปเร็ว ป่ะบุญช่วยไปลูก ลูกพี่มาละ ป่ะ ป่ะ ลูกพี่มาละ มาลุกลุก งั้นคลิปนี้ส่งความน่ารักของลูกๆให้ดูแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณที่รับดูรับชมคลิปให้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ